เมื่อประมาณ แปดร้อย ล้านปีที่แล้ว เกิดการชนกันครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างวัตถุที่หนาแน่นสองวัตถุ การรวมตัวกันดังกล่าวนี้ส่งผลให้กาลอวกาศโดยรอบบิดเบี้ยว และกระเพื่อมออกไปในลักษณะของคลื่นความโน้มถ่วง คลื่นความโน้มถ่วงนี้เดินทางข้ามห้วงอวกาศมาเป็นเวลากว่า แปดร้อย ล้านปี ก่อนที่จะถูกตรวจพบโดยเครื่องตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง LIGO ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า ในช่วงหลังๆการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงใหม่ๆกลายเป็นสายของฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่เข้มข้นขึ้น นับตั้งแต่การตรวจจับได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบหก ทีม LIGO และทีมความร่วมมือตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงนานาชาติก็สามารถยืนยันการกระเพื่อมของกาลอวกาศได้หลายครั้งจากหลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นหลุมดำชนกับหลุมดำ ดาวนิวตรอนชนกับดาวนิวตรอนเองและในครั้งนี้ทีมจาก LIGO ก็ได้พบแคนดิเดตที่ชื่อว่า GW หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่ง สี่ ซึ่งตรวจจับได้ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปีคศ สองพันสิบเก้า ซึ่งการชนกันในเหตุการณ์นั้นนับว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ การตรวจจับครั้งนี้เป็นการรวมข้อมูลจากทั้งเครื่องอินเตอร์เฟอโรเมเตอร์จาก LIGO แฮนฟอร์ด และ LIGO ลิฟวิงสตัน รวมถึงเครื่องตรวจจับเวอร์โก ซึ่งเป็นความร่วมมือนานาชาติด้วย ที่บอกว่าแปลกใหม่ก็เพราะว่าเรารู้ว่าการชนกันนั้น วัตถุหนึ่งคือหลุมดำที่มีมวลประมาณ ยี่สิบสาม เท่าของดวงอาทิตย์ แต่อีกวัตถุหนึ่งที่มันกลืนกินเข้าไปนั้นมีมวลเพียงแค่ สองจุดหก เท่าของดวงอาทิตย์ ซึ่งอยู่ระหว่างกลางในการเป็นหลุมดำหรือดาวนิวตรอน และซากจากการชนกันในครั้งนี้นั้นทำให้เกิดหลุมดำที่มีมวลมากขึ้น และเกิดการกระเพื่อมของกาลอวกาศจนเดินทางมาถึงเราในรูปแบบของคลื่นความโน้มถ่วง ทั้งหลุมดำและดาวนิวตรอนล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุที่มีมวลมหาศาล พวกมันเชื่อมกันแล้วสร้างคลื่นออกมาในทุกทิศทาง อย่างไรก็ดีการสังเกตในครั้งนี้นับว่าเป็นการชนกันของวัตถุที่มีมวลไม่สมมาตรกันมากที่สุด รองจาก GW หนึ่งเก้าศูนย์สี่หนึ่งสอง ซึ่งถูกตรวจพบในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นักฟิสิกส์ได้ลองทำข้อมูลจากเครื่องตรวจจับมาสร้างเป็นภาพให้เราได้เห็นถึงพฤติกรรมของวัตถุทั้งสองก่อนเกิดการชนที่มีการแกว่งแบบไม่สมมาตร เนื่องจากมวลที่ไม่เท่ากันทำให้การโคจรกันแกว่งไปมา เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราจะเปรียบเทียบการชนครั้งนี้ของ GW หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่ง สี่ กับการชนกันระหว่างดาวนิวตรอนกับดาวนิวตรอน จี ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด ซึ่งในตอนนั้นนักดาราศาสตร์ใช้เทคนิคที่เรียกว่าพหุพาหะดาราศาสตร์ในการยืนยันการค้นพบ คือใช้การสัมผัสได้ร่วมกับการมองเห็น เพราะดาวนิวตรอนเป็นเทหวัตถุที่เปล่งแสงหรือคลื่นออกมาในย่านที่สามารถตรวจจับได้ง่าย การชนกันของดาวนิวตรอนจึงสร้างแสงวาบที่เดินทางมาถึงโลก และถูกบันทึกไว้โดยกล้องโทรทัศน์และยานอวกาศ แต่สำหรับหลุมดำแล้วนั้นเราไม่สามารถถ่ายภาพหลุมดำได้โดยง่าย แต่ก็สามารถทำได้เหมือนโครงการ Event Horizon Telescope ทำให้เราไม่สามารถนำข้อมูลจากยานอวกาศหรือเครือข่ายกล้องโทรทัศน์มาวิเคราะห์ร่วมได้ หาก จี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่ เป็นการชนกันระหว่างหลุมดำกับหลุมดำ หรือแม้ว่าการชนกันของสองวัตถุหนึ่งจะเป็นหลุมดำและอีกหนึ่งจะเป็นดาวนิวตรอน แต่แสงที่วาบออกมานั้นก็จะจางมาก เนื่องจากหลุมดำมวลมหาศาลนั้นกลืนกินแม้กระทั่งแสงของดาวนิวตรอนเช่นกัน ทำให้ยากมากที่เราจะใช้การตรวจจับคลื่นใดๆ นั่นทำให้ จี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่ กลายเป็นการค้นพบที่แปลกใหม่ และเราสามารถศึกษาหาข้อมูลนำมาสร้างเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของวัตถุมวลมหาศาล เพราะถ้าเราไม่เจอหลุมดำที่มีมวลน้อยที่สุด เราก็เจอดาวนิวตรอนที่มีมวลมากที่สุด ซึ่งไม่ว่าอีกวัตถุที่ชนเข้ากับหลุมดำมวล ยี่สิบสาม เท่าของดวงอาทิตย์ก็ตาม ล้วนแต่เป็นสิ่งที่นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ต้องทำความเข้าใจ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์กล่าวว่าแรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นจากมวลของวัตถุที่ทำให้กาลอวกาศรอบๆมวลนั้นบิดเบี้ยวไป และการบิดเบี้ยวของกาลอวกาศนี้เองที่ทำให้มวลมีการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วง จากทฤษฎีนี้หากเรามีวัตถุที่มีมวลมากๆเช่นหลุมดำรวมตัวเข้าด้วยกัน ผลของกาลอวกาศที่บิดเบี้ยวไปอย่างเฉียบพลันจะกระเพื่อมออกไปในรูปของคลื่นความโน้มถ่วง เช่นเดียวกับคลื่นผิวน้ำเมื่อเราโยนก้อนหินลงไปในบ่อน้ำ LIGO สามารถตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วงนี้ได้โดยการอาศัยกระจกสะท้อนแสงเลเซอร์ไปมาภายในท่อที่มีระยะทาง สี่ กิโลเมตร เมื่อมีคลื่นความโน้มถ่วงผ่านมาในท่อนี้ จะทำให้กาลอวกาศภายในระยะทาง สี่ กิโลเมตรนี้เกิดการยืดและหด ทำให้ระยะทางเปลี่ยนแปลงไป และสามารถตรวจวัดได้ด้วยแสงเลเซอร์ โดยระยะทางที่เปลี่ยนแปลงไปโดยคลื่นความโน้มถ่วงแต่ละครั้งนั้นมีระยะทางที่สั้นกว่าขนาดของอะตอมซะอีก นี่ไม่ใช่การค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงเป็นครั้งแรกของ LIGO อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้คลื่นความโน้มถ่วงที่ค้นพบในแต่ละครั้งนั้นเกิดขึ้นจากการชนของวัตถุสองวัตถุที่สมมาตรหรือมีมวลใกล้เคียงกัน การค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงที่มีชื่อว่า จี ดับเบิลยู หนึ่งเก้ ศูนย์แปดหนึ่งสี่ ในครั้งนี้ เป็นคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากการชนของสองวัตถุที่มีอัตราส่วนระหว่างมวลต่างกันมากที่สุด โดยมีอัตราส่วนระหว่างมวลถึง คิว เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเกิดขึ้นจากการชนกันระหว่างวัตถุที่มีมวล ยี่สิบสาม เท่า และ สองจุดหก เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่เรื่องที่แปลกที่สุดสำหรับกรณีนี้ก็คือมวล สองจุดหก เท่าของวัตถุที่สอง ปัจจุบันเราทราบว่าวัตถุที่มีความหนาแน่นเพียงพอที่จะสร้างคลื่นความโน้มถ่วงจากการชนกันในระดับที่ตรวจวัดได้นั้น มีเพียงแต่หลุมดำกับดาวนิวตรอนเท่านั้น อย่างไรก็ตามจากทฤษฎีนี้แล้วเราจะพบว่าดาวนิวตรอนที่มีมวลมากที่สุดที่แรงผลักดันระหว่างนิวตรอนจะประคองเอาไว้ได้ ควรจะมีมวลเพียง สองจุดห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่ในทางกลับกันหลุมดำที่มีมวลน้อยที่สุดที่เราเคยค้นพบก็มีมวลเพียงแค่ ห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ มวลของวัตถุนี้จึงตกอยู่ในช่วงช่องว่างที่ยังไม่เคยมีการค้นพบวัตถุใดอื่นอีกเลย จึงเท่ากับว่าวัตถุนี้เป็นวัตถุที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน วัตถุใหม่ที่เพิ่งค้นพบนี้จึงอาจจะเป็นหลุมดำที่มีมวลน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบ หรืออาจจะเป็นดาวนิวตรอนที่มีมวลมากที่สุด ซึ่งไม่ว่าในทางใดก็จะเป็นการค้นพบใหม่ที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เราเข้าใจแต่เดิมไปตลอดกาล อย่างไรก็ตามปัจจุบันเราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากวัตถุประเภทใดกันแน่ เนื่องจาก จี ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่ นี้ไม่ได้เปล่งแสงที่เราสังเกตได้ออกมาซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความแตกต่างระหว่างมวลของวัตถุทั้งสองที่ทำให้แม้กระทั่งแสงที่เกิดขึ้นถูกดูดกลืนเข้าไปในหลุมดำไปตลอดกาล และด้วยระยะห่าง แปดร้อย ล้านปีแสงก็ทำให้แสงใดๆที่หลุดรอดออกมาได้ก็จะหรี่เกินกว่าที่จะสังเกตเห็นได้ เราจึงไม่มีวันที่จะทราบถึงข้อมูลใดๆอื่นได้อีกเลย เกี่ยวกับปรากฏการณ์ปริศนานี้ แต่การค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงในลักษณะที่ใกล้กันในอนาคตอาจจะช่วยบอกเราได้มากขึ้นถึงการค้นพบนี้ ถ้าหากว่าการชนกันของวัตถุขนาดกลางในอนาคตมีมวลอยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ก็เท่ากับว่าจะต้องมีดาวนิวตรอนมวลมากอยู่มากกว่าที่เราเคยคาดคิด แต่หากเราพบการกระจายตัวของมวลวัตถุขนาดกลางตั้งแต่ สองถึงห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แสดงว่าหลุมดำขนาดจิ๋วนั้นเป็นสิ่งที่แพร่หลายกว่า ซึ่งไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไรก็จะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อไปอีกว่า แล้ววัตถุที่มีขนาดแตกต่างกันสองวัตถุนี้มาอยู่ใกล้กันได้อย่างไรตั้งแต่ทีแรก ปัจจุบันการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงอาจจะเกิดขึ้นบ่อยจนหลายคนบอกว่าไม่ตื่นเต้นแล้ว แต่ณตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือพฤติกรรมและความหลากหลายของเหตุการณ์แต่ละครั้ง ที่สุดท้ายแล้วถ้าเราลองย้อนกลับไปดูแล้วจะพบว่าในแต่ละเหตุการณ์นั้นมีความตื่นเต้นที่ไม่ซ้ำกันเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว